6 ครั้งนี่แม่เรียกว่าได้เกือบทุกครั้งนะครับ แล้วดูการเล่นวันนี้นี่เห็นชัดเจนครับ เพื่อนๆเรียกหมูบินนะครับ หนักถึง 83 กิโลกรัมนะครับสิลินทาศรีสุมาโอ้เราได้เห็นแล้วก็ฝีไม้ลายมือ
ครับฝีมือนี่ติดทีมชาติสบายครับ ติดทีมชาติอาจจะไม่ได้เป็นตัวจริงแต่ว่าอยู่ในทีมชาติ สามารถทดแทนได้
อ้าว ตอนนี้จะลองเปลี่ยนมือเซตบ้างแล้วครับทางฝั่งศรีสะเกษนราครับพักกมลพรสุขมากครับ ส่งมือเซต เบอร์สำรองครับ วราพรคู่กันนะครับลงไป เดี๋ยวดูครับเดี๋ยวดูวราพรเบอร์ 6 นะครับ 12-16 ครับ อัมพาเหมือนอ้อยเสิร์ฟ เปิดดีจ่ายได้แล้วแต่ว่าติดบล็อกครับ แม่หล้น
ล้นมา
นี่อ้าวยังอยู่ เซตให้นิ่มๆครับมานี่ครับ ยังลองได้ ต้องปล่อยครับอัมพรปล่อยเมื่อสักครู่อยู่ที่ศูนย์สถานเล่นบอลเร็วใช้เท้าครับโอ้โห ตัวเซตใช้เท้าเลยครับ
เซตที่ต้องมือนะครับ <laughs> แต่ว่า
ใช้เท้า
ใช้เท้านะวราพรดูครับ
คือ น้ำหนักลูกวอลเลย์บอลนี่น้ำหนักจะเบากว่าปกติ โดนนิดเดียวก็ไปแล้วนะครับเนี่ยครับโดนนิดเดียวเองครับ ขึ้น โอ้เยี่ยมเลยครับขึ้นทะแยงจังหวะนี้
บอลฉลับทำให้คนที่รองนั้นเสียจังหวะไป
จีราพรนะครับจีราพรหนีบล็อกได้
13-17ครับห่างกัน4แต้ม วราพรให้ ตีไม่แรงนะครับ ตีไม่แรงแต่ว่าได้แต้ม
คือแก้ด้วยการขึ้นบล็อก3คนนะครับแต่ว่า พอฉลับแล้วจังหวะ2นี่มารองไม่ได้นะครับดูครับ ลองไม่ทันครับ เดือนเพ็ญเสิร์ฟครับ 18-13
โอ้
อ้าวอ้าวอ้าวแต้มนี้เสียง่ายครับ ขอเวลานอกเลยครับทางฝั่งศรีสะเกษนรา
ทีมสโมสรวอลเลย์บอลศรีสะเกษนราธิวาสขอเวลานอกครั้งที่หนึ่ง
ช่วงแรกๆของเซตที่2นี้ยังคู่คี่ตอนนี้เริ่มห่างแล้วนะครับ6คะแนน คือ ความสมบูรณ์ในทีมนะครับความที่ผู้เล่น ระดับฝีมือใกล้เคียงกันของสวนสุนันทาทำให้เหนือกว่าทางฝั่ง ศรีสะเกษนราในขณะนี้นะครับ ทีมงาน เครียดนะครับโค้ชพลวัฒน์ตู้มณี
เสื้อชมพูครับทางฝั่งสวนสุนันทาครับ ผู้ฝึกสอนสนองกุลฉิม ถือว่ามาตรฐานเนี่ย
ทีมสโมสรวอลเลย์บอลศรีสะเกษนาราขอเปลี่ยนตัวหมายเลข 6ออกหมายเลข 17 เข้า
จากเซตแรกและเซตที่2 ยังดีอยู่ครับสวนสุนันทา แต่ทางฝั่งศรีสะเกษนรานั้นก็ดีขึ้นกว่าเดิมครับแต่ก็ยังตามอยู่6คะแนน
ยังไม่จบเซตที่2แต่ว่าได้คะแนนเท่ากับเซตแรกแล้วนะครับสำหรับ ศรีสะเกษ กมลพรกลับลงไปอีกแล้วนะครับ เซต ข้ามไปวราพรตั้งให้มา ตบไม่ได้ก็หยอดนะครับสวนจังหวะแรกดูครับโอ้โห
โอ้ โดนแน่นอน
โอ้โห
เยี่ยมครับ
คิดเร็วทำเร็วมากเดี๋ยวดูนะครับโอ้โห
นี่สมองล้วนๆเลยนะครับศิรินทา โอ้โห
คืออ่านเกมอยู่ตลอดเวลาดูครับ
ครับ ตบเลยครับเห็นแล้วบล็อกไม่มีครับ
โอ้โห
ขึ้นไม่ทันครับ
ฝั่งตรงข้ามยังล้ม <laughs>
ล้มระเนระนาดอยู่
ระเนระนาดครับ
โอ้เสิร์ฟดีมาก ต้องให้กมลพรแม่ยังขึ้นได้ครับอ้าวโดนเสาครับโดนเสา
อ้าวโดนเสาอากาศครับ
ไม่ได้เล่นง่ายๆนะครับอัมพรในวันนี้เพราะว่าบอลแรกของศรีสะเกษนราไม่ดีเลยครับ ทำให้กมลพรเปิดยากหน่อยครับ นี่ตบไปโดนเสาอากาศ 21-13 ครับ อ้าวไม่ข้ามนะครับติดตะข่าย 22-13 แม่แต้มนี่
มาขาดในช่วงท้ายครับ
มาครับ
โอ้โห
ทีมสโมสรวอลเลย์บอลศรีสะเกษนราธิวาสขอเปลี่ยนตัวหมายเลข 17ออกหมายเลข5เข้า
เปลี่ยนเอาอัมพรออกนะครับ เปลี่ยนอัมพรออก สลับใจลงไปเล่นแทน
ครับ อัมพรก็ดูจะเครียดนะครับ
ต้องบอกว่าองค์ประกอบเป็นรองนะครับ
ไม่ดีครับองค์ประกอบ
ครับ
โดยภาพรวมครับ โดยเฉลี่ยนี่ห่างกันเยอะครับผู้เล่นทั้ง6คน ขึ้นครับ สลับใจขึ้น ดูครับ
โอ้โหยังอยู่ครับมาเซตกลับหลังให้ตี เอาครับ
เหนียวครับ
บอลห่างครับ ว่านี่ตีหันข้างตีนะครับ สลับใจสวยครับโอ้โหกว่าจะได้แต้ม
โอ้สวยมากครับ เหนื่อยครับศรีสะเกษนรานี่แต่ละแต้มเป็นไปด้วยความยากลำบาก ขวัญจีลาลงไปครับ คือมีอาวุธหนักเนี่ยอาจจะทีมเวิร์กเพราะว่าต้องไปเล่นลีกอาชีพที่อินโดนีเซียนะครับเพราะทีมเวิร์กกับเพื่อนๆเนี่ยอาจจะ ดูไม่ค่อยประสานงานกันเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวดูชุดนี้ครับไม่มีอัมพรย่าผาแล้วนะครับศรีสะเกษนรายอด
โอ้โห ลงนะครับหยอดนี่ครับ
ลง
นิ่งมากครับสุรินทราดูครับ
ทีมสโมสรวอลเลย์บอลสวนสุนันทาขอเปลี่ยนตัวหมายเลข11
ลงบนเส้น
ลงนิดเดียวครับ
ออกหมายเลข 2
ครับ
โอ้โหลงบนเส้นพอดีครับ
เข้า
23-14 นะครับ แล้วส่งมือเสิร์ฟมา2คะแนนนี้นะครับ
ครับ
ปาจารีศรีอ่อนนี่จะลงมาในช่วงสำคัญแบบนี้ครับ เพราะเสิร์ฟค่อนข้างดีครับ
สูงแค่ 160 เซนติเมตรนะครับปาจารี
ดู ครับ แม่เล่นบอลเร็วไม่ถนัดครับจังหวะ
เดินเพน บนพรดักได้ครับ ให้ ตี
จะตีให้มันทัชเอาท์นะครับแต่ไม่ทัชนะครับ
มันเอาไปเองนะครับคือออกไปเองครับ
หัวหน้าทีมครับขวัญจิลา
set point เลยครับ
โอ้โหปาจารีนี่เป็นตัวปิดเซตครับ
นี่ครับไม่ได้เล่นบอลง่ายกมลพรเดี๋ยวต้อง
ครับ
under เดี๋ยวต้องวิ่งไปเซตนะครับน้ำหนักก็ขาดขาดเกิน ยังอยู่
อ้าวอ้าวอ้าวไปสะดุดแม่
อ้าว ว่า สองจิตสองใจครับปัชรี คือจะปล่อยแล้วบอลหล่นใส่ตัวดูครับ
คือออกแล้วนะครับลูกนี้ออกแล้ว
แต่ไปโดนเท้านะครับก่อนที่จะถึงพื้น ยังอยู่ โอ้โห
นี่ วราพรครับจังหวะ2ยอดเยี่ยมครับ ปิดเซตไป 25-15 ครับโอ้โห
ผลการแข่งขันในเซตที่ 2 ทีมสโมสรวอลเลย์บอลสวนสุนันทา
ว่าปิดเซตสวยงามมากนะครับมือเซต วราพร
ชนะทีมสโมสรวอลเลย์บอลศรีสะเกษนราธิวาสด้วยคะแนน
ภูมิเจริญ
25-15
พักชมสิ่งที่น่าสนใจสักครู่ครับเดี๋ยวกลับมาชมในเซตที่3กันต่อครับ
ไม่มีอยู่ในกติกา แต่อยู่ในหัวใจของนักกีฬาทุกคน มีสปิริต มีแกรนด์สปอร์ต
ร่วมสร้างความประทับใจครั้งใหม่กับอัลบั้มสติกเกอร์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกฤดูกาล 2011 ถึง 2012 สติกเกอร์ 3 ซองราคา 45 บาท และสติกเกอร์ซองละ 9 บาทเท่านั้น มีให้สะสมครบ 32 ทีม 560 แบบ วางจำหน่ายที่ 7-Eleven Booksmile และ Soccer Shop ทุกสาขา
กลับมาชมกันต่อนะครับ วอลเลย์บอลอาชีพไทยแลนด์ลีกประจำปี 2555 สยามกีฬา ทรูวิชั่น 69 ถ่ายทอดสดจากศูนย์สุขภาพและกีฬา มหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทานะครับผ่านไป 2 เซต เจ้าถิ่นครับสวนสุนันทานำศรีสะเกษนรา 2-0 นี่เป็นเซตที่ 3 ครับ สวนสุนันทาได้เสิร์ฟ เสิร์ฟติดเน็ต เดือนเพ็ญ นะครับเสิร์ฟติดเน็ต ชนะไป 25-13 แล้วก็ 25-15 นะครับ อ้าวโอ้โห ตีติดครับนานๆถึงจะเห็นสักครั้งหนึ่งนะครับ สุรินทราศรีสุมาตีติดเน็ตครับ 2-0 ศรีสะเกษนำนะครับ ตีไปหลังครับวราพรให้แดนหลังตี ตีออก 3-0 ครับ เซตนี้ศรีสะเกษเริ่มได้ดี นี่ตีเดินเพชรนะครับตีหนีบล็อกออกข้าง สุนิสาเสิร์ฟ รับหล่นอ้าว ไม่เข้าใจกันครับโอ้โห รับล้นข้ามมาแล้วนะครับสุมาลัย แต่ว่าศรีสะเกษไป ผิดจังหวะกันเอง ลิเบโรเซตเองครับให้ตีวรพร under น้ำหนักพอดีโอ้โห แก้ตัวได้นะครับหลังจากที่ตีติดเน็ตไปเมื่อสักครู่ครับสุรินทรา 2-3 จินตนาเสิร์ฟ มนพรครับ ให้ ว่า เป็น double แล้วนะครับกมลพร 3 เท่ากันครับ จินตนาเสิร์ฟต่อ โอ้โหเสิร์ฟแรงมาก รับล้นเลยโดนสวนครับ ว่าอารีรัตน์ครับอยู่แดนหน้าพอดีสวนจังหวะแรกมีใส่ตัวขอโทษครับ ก็ไม่ได้ตั้งใจเลยครับดูครับจังหวะอารีรัตน์ตี ลิเบโรรับไม่ได้นะครับ วิ่ง under อีกแล้วครับกมลพร หยอด บอล2ไล่กลับมาบอล3ครับ วราพร แล้วไหลผิดจังหวะ ขวัญจิราผิดจังหวะโอ้ยมา
ไม่ข้ามนะครับ
บอลเร็วของอารีรัตน์นะครับ
4 เท่าครับต้องดู ก็ดีขึ้นกว่าเซตแรกเล็กน้อยครับ ในเซตที่2ก็ได้มาอีก2แต้มครับเป็น15สำหรับศรีสะเกษนราครับแต่ว่านี่คือเซตสำคัญแล้วนะครับ ยังยอดเยี่ยมอยู่
อย่างหนึ่งที่ต่างกันชัดเจนก็คือรับบอลแรกนะครับรับ ลูกเสิร์ฟของสวนสุนันทานั้นจะ เข้าจุดให้วราพรได้เซตง่ายนะครับ
ครับแล้วถือว่าศรีสะเกษนราโดยผู้ซ้อนพลวัต ก็สั่ง อัมพรยาผาพักนะครับ ต้องดูว่า ช่วยได้ขนาดไหนครับมา ล้นมาขวัญจีราครับกมลพรหัวเสาบล็อกยังได้อยู่ ล้นมาครับ นี่จะเคาะข้ามตลอดครับแก้ไขตลอด โดนติดลินทาติดบล็อกครับ ยังอยู่กมลพรหัวเสา ฉลับ ขอบบนนะครับแต่ว่ายังอยู่ครับแม่วราพรแล้วครับแต้มนี้เหนียวกมลพร บอลหลังครับแม่บอลหลังนี้ได้ครับโอ้โหเหนื่อยครับ
โอ้โห
แต่ละแต้มนี่ เป็นตลับใจครับ โอ้โห
คะแนนเท่ากันนะครับ กว่าจะได้แต้มครับ
ดูครับ บอลหลังมาไหลหลังมาที่ตลับใจ
เสิร์ฟครับตลับใจ